สวยก็จริงนะสาว ขาวก็จริงนะน้อง แม้เงินทองก็แต่ง ท่านมาถึงยามแรงสิพาน้องแต่งตัวเดิน โอ้งามครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนกับผม มาพบกับบ่าวขุนหนุ่มโรงงานลูกอีสานพัดถิ่นอีกเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ หลังจากที่บ่าวขุนห่างหายไประยะหนึ่งนะครับก็เนื่องด้วยภาระและก็หน้าที่นะครับพี่น้อง ช่วงนี้กับปิดเรียบร้อยนะครับสามอาทิตย์ครับพี่น้อง หลังจากปิดบ่าวขุนกับพาลูกพาเมียไปเล่นน้ำทะเลนะครับสองวันกับหนึ่งคืนนะครับ ก็ต้องขอบคุณนายเอแล้วก็เซียวบี้นะครับที่ให้การต้อนรับอย่างดีนะครับผม หลังจากเล่นน้ำทะเลเรียบร้อยกลับบ้านตื่นเช้ามากับไปซอยพระอาจารย์วรัญยูนะครับ จัดงานเข้าพรรษากับพี่น้องก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ทักทายบ่าวขุนอยู่ในงานนะผมก็ เฮ็ดให้บ่าวขุนมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ เอามื้อนี้บ่าวขุนกับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดให้พี่น้องก็บ่รู้ว่าสิได้บ่นะครับ เอาตามบ่าวขุนไปลุ้นกันเลยครับ พอแล้วครับพี่น้องดอกแรกแหกหมานนะครับนี่ครับพี่น้อง เพิ่นกำลังโผล่มานะครับผมดอกก็ถือว่า บ่น้อยนะครับ นี่ครับผมโอ้สวยสวยสวย นึกว่าแต่ คนอื่นเพิ่นเก็บมาแล้วนะครับผม โอ้โหตุ่มหมกเลยพี่น้องนี่ครับ ขูดขาจังน้อยนะครับผมเพราะว่า อยู่นี่เพิ่งอาจจะบ่ขูดขาคือประเทศอื่นนะครับ เขาอาจจะขูดแค่ดินออกเล็กๆน้อยๆแล้ว บ่าวขุนก็จะไปขูดอยู่บ้านนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราขูดออกหลายมันก็จะเสียดายนะครับผม เพราะว่าเห็ดอิตาลีนี่มันจะมี กลิ่นหอมนะครับ หวานแล้วก็หอมเลยพี่น้อง คิดว่า มีแต่อิตาลีที่ เป็นเห็ดเผิงที่หอมที่สุดนะครับผม นี่ครับอ่ะประมาณนี้นะพี่น้อง อ่ะย่างต่อครับ เอาเจออีกแล้วครับพี่น้อง โอ้อันนี้ เกือบเท่าได้พี่น้อง ว่าเป็นดอกน้อยนะครับ นี่ทากเพิ่นก็มากินแล้วนะครับนี่โอ้ เกือบเกือบบ่ได้บ่าวขุนนะครับ เสียดาย แต่เขาก็ยังกินได้นะครับผมอันนี้ก็จะเอาไปแกงนะครับผม เห็ดเพิ่งหวานนะครับ หรือว่าเห็ดเพิ่งหอมของอิตาลีครับพี่น้อง อยู่ในเขาจะเอิ้นปุชชิโน่นะครับ หรือว่าปุชชินี่นะครับ อ่ะย่างต่อครับ เจอแล้วครับพี่น้อง หนึ่งดอกนะครับ ศิลปปันในกะบ่พ้นสายตาบ่าวขุนนะครับผม นี่ครับพี่น้องโอ้ดอกงาม ดอกงามสีแดงปิ้นลิ้นนะครับผม โอ้โหไม่มีใครมาเจอนะครับ สวยงามพี่น้อง โอ้บ่มีหอดแมง มากินนะครับ อันนี้ถือว่าบริสุทธิ์นะครับพี่น้อง พูดดอกหนึ่งข้างบนครับพี่น้องแต่ว่าก็ มีทากเพิ่นมากินแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวขุนจะขูดขาแล้วก็ติพาไปเมืองดอกที่สองนะครับผม นึกว่ามันสิบ่เหลือแล้วนะครับเพราะว่าบ่าวขุนมันนี่ก็ มาเป็น มื้อวันจันทร์นะครับ เพราะว่าวัน เอ่อศุกร์วันเสาร์บ่าวขุนก็พา ครอบครัวไปทะเลนะครับ วันเอ่ออาทิตย์บ่าวขุนก็ไปซอยพยาน อยู่วัดนะครับผมซึ่งก็ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ก็สามารถมาหาได้นะครับคิดว่ามันติดบ่เหลือนะครับผม แต่ก็ยังเหลือให้บ่าวขุนอยู่นะครับ นี่ครับโอ้สวยมากเลยนะครับเอาไปเบิ่งดอกที่สองครับพี่น้อง นี่ครับผมดอกที่สองนะครับ กระโดนทากกินนะครับผม แต่ก็ถือว่าบ่ขี้ไล่นะครับ นี่ครับดอก ก็ถือว่าบ่น้อยบ่ใหญ่นะครับผม อ่ะขูดขาเช่นเดิมครับ เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับผม ทากกินครับ ตายตายตายขา แต่ว่าหัวมันก็ยังสวยอยู่นะครับ โอ้เสียดายเด้อบ้านี้ โอ้โหมองดูพี่น้อง ทากมันกินไปตั้งครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังดีที่เหลือดอกไว้ให้บ่าวขุนนะครับผม สองดอกครับพี่น้อง ลืมถ่ายวิดีโอ <laughs> บ่ได้ถ่ายตอนเก็บให้มึงนะครับอ่ะก็ถือว่าบ่เป็นอย่างนะครับผมผิดพลาดกันได้นะครับ นี่ครับสองดอก ถือว่าบ่ขี้ไล่นะครับ เจอแล้วครับพี่น้องตั้งเจนเทินอยู่นะครับ เห็ดบ่าวขุนก็ต้องเป็นเห็ดบ่าวขุนนะครับ โอ้โห ถือได้ท่ากินนะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มันก็ฝนนะครับผมทั้งฝนทั้งหนาวแต่ก็ ยังเหลือให้บ่าวขุนอยู่นะครับ เมื่อวานโคตรเซียนเพิ่นมานะพี่น้อง ก็คิดว่าสิบ่เหลือให้บ่าวขุนครับโอ้ยดอกนี่ ถือท่ากินนะครับแต่ก็บ่เป็นอย่างนะพี่น้อง แน่นปิ๊กนะครับ การที่สิมาเก็บเห็ดอิตาลีนะพี่น้องมันก็จะมีใบอนุญาตนะครับว่ามันว่า ผู้ใดสิมาเก็บก็ได้นะครับ แล้วอาทิตย์หนึ่งก็ สองมื้อนะครับที่บ่าวขุนบ่สามารถเก็บได้นะครับ แล้วก็แต่ละแคว้นก็ติแตกต่างกันไปนะพี่น้องก็ติบ่คือกันนะครับแล้วแต่กฎเกณฑ์แต่ละแคว้นนะครับผม ซึ่งก็อยู่นี่ถ้าคนนอก อำเภอมาก็ต้องเสียค่า มาเก็บนะครับ เป็นมื้อก็จะสิบ สิบยูโรเศษๆนะพี่น้อง ถ้าสามเดือนก็ร้อยสิบยูโรนะครับ ประมาณ สี่พัน กว่าบาทบ้านเฮานะพี่น้องซึ่งหมู่บ่าวขุนก็ไปจ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะยังต่อพี่น้อง ป่าที่สองครับพี่น้อง ป่านี่ยากนะครับผมที่ สิได้ดอกใหญ่นะครับเพราะว่า เราโคตรเซียนทั้งหลายเพิ่นก็ฮู้นะครับว่าป่านี่นะครับผมเพิ่นก็สิมา ช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ก็ยังเหลือให้บ่าวขุนนะครับพี่น้องมาดู โอ้โหช่างไม่มีใครมาเห็นนะครับสวยงามมากนะครับ ป่านี่เป็นป่าที่บ่ว่า คนอิตาลีหรือว่าคนไทยนะพี่น้องก็รู้จักนะครับแล้วก็บ่แม่นว่าเซียนได้พี่น้องโคตรเซียนนะครับผม ซึ่งเป็นไปได้น้อยมากที่บ่าวขุนจะได้เจอดอกใหญ่ๆนะครับผม ถ้าเจอดอกใหญ่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ นี่ก็เป็นดอกที่สองที่บ่าวขุนมาป่าที่สองนะครับผม ก็เป็น ดอกที่ถือว่า งามใช้ได้พอสมควรนะครับถ้าก็กินเล็กน้อยนะครับ นี่ก็ถือว่า บ่ผิดหวังนะครับนี่ครับพี่น้องดอกหนึ่งแม่นบ่เนาะพี่น้องแพ่แว่อยู่ครับผม แพ่แว่ท่ามกลาง สายโอ้ยแม่นดีครับพี่น้องโอ้โห โคตรเซียนเป็นเหลือไว้ให้นะพี่น้องมันกำลังโผล่นิดนึงนะครับ ขอบคุณโคตรเซียนนะครับที่ยังเหลือไว้ให้บ่าวขุนอยู่นะโอ้ขาวจั่วเลยพี่น้อง มาทานมาทานดอกนี่ อ่ะขูดครับพี่น้องเราเนี่ยโอ้ บ่ธรรมดาตอนนี้สายตา บ่าวขุนนะครับผม การหาเห็ดเผิงหวานนี่มันก็หาบ่ยากนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเคยเจอบ่อนใดเขาก็มาบ่อนเก่าๆนะครับผม บ่ว่าสิมามื้อนี้บ่เห็นมามื้ออื่นครับเมื่อบ่เห็นก็มามื้อฮือนะครับมาเรื่อยๆจากนั้นมันก็เห็นสักวันนะครับผม ที่เก่าๆนี่ก็ บ่เกิน สามถึงสี่ ปีนะครับเพิ่นก็สิเปลี่ยนบ่อนออกนะครับผม ก็สิบ่ได้ออก ตลอดไปนะพี่น้อง ซึ่งบ่าวขุนก็สังเกตมายี่สิบกว่าปีนะครับ หลายสุดสี่ปีเลยพี่น้องเพิ่นจะออกบอลเก่าๆนะครับ นอกนั้นมันก็สิย้ายออกใกล้ๆกันนะครับผมบ่แม่นว่าบอลเก่ากับที่ใกล้ๆกันประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ทากมันมากินพี่น้องอ่ะ โอเคครับย่างต่อครับผมอ่ะขูดประมาณนี้นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับดอกนี้โอ้โห สวยก็จริงนะสาว ขาวก็จริงนะน้องแม้เงินทองก็แต่ง ท่านมาถึงยามแรงสิพาน้องแต่งตัวเดิน โอ้งามครับพี่น้อง ไม่มีใครมาเจอเลยนะครับโอ้ขอบคุณ โคตรเซียนที่ยังเหลือไว้ให้อยู่นะครับพี่น้องมองดู แน่นปิ๊กบ่มีหอดทากมากินครับพี่น้อง เก็บเก็บเก็บครับพี่น้องเก็บครับ เห็ดอิตาลีกับจิบหวือหวาคือหลายๆประเทศนะพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่า คนอิตาลีเขาก็เก็บเพื่อกันนะครับผม แล้ว เห็ดอยู่นี่มันมีราคานะครับผมซึ่ง ก็บอกว่าจะเป็นคนอิตาลีหรือว่าคนไทยนะผมก็จะมาหากันนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลยพี่น้องเอายังต่อครับ ดอกนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผม บ่มีหอดทากกินนะครับ ป่านี้ถ้าเห็นดอกง่ายก็ถือว่าโชคดีนะครับผม แต่ก็แค่นี้ก็ถือว่า มาบ่เสียเที่ยวนะพี่น้องเพราะว่า สองสามมื้อนี่คนมาหลายครับ แต่ก็เหลือแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม เจอแล้วครับพี่น้องโอ้มันต้องมาเอาแบบนี้นะผม หลบคอนหลบเสาอยู่นะครับ คนก็ตีแนมบ่เห็นนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบังนี่ครับ บังคอนไม้อยู่นะครับผมโอ้ขอบคุณมากๆที่ยังเหลือไว้ให้บ่าวคุณนะครับ โอ้โห ถือว่าบ่ขี้ร้ายนะพี่น้อง ถ้าก็กินเล็กน้อยนะครับถ้าขายก็ถือว่าขายได้นะครับผม อ่ะยังต่อครับพี่น้อง เพื่อเป็นมีหมูอยู่นะครับ เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เต็มตะกร้าพี่น้อง มันนี่มีเวลามัดมือนะครับ เอาได้ครับดอกนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ หนึ่งดอกกำลังโพครับพี่น้อง แต่ช่วงนี้ก็ใช้เวลาแน่นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกคนว่านะคนมาหาหลายนะผม ส่วนมากบอกคนสิได้แต่ดอกน้อยๆนะครับ ดอกใหญ่ก็ที่ยากนะครับผมเพราะโอ้นี่พี่น้อง นี่ครับห้อยเขาเหยียบนะครับผม แต่เป็นก็ยังสู่ชีวิตเกิดขึ้นมาได้นะครับ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวบอกคุณขูดขาเราตียังต่อนะครับผม ขี่เก่าเวลาเดิมครับพี่น้อง ก็ยังเหลืออยู่เหมือนเดิมนะครับโอ้ขอบคุณขวดเซียนที่เพิ่นบ่มาเอานะครับผม กะที่เพิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามันอยู่ในหญ้ามอดนะครับผม โอ้โห บ่มีหอดทากมากินนะครับพี่น้อง นี่ครับ ทรงงัดยากแต่เนาะ สวยๆนะครับดอกนี้โอ้โห มาทานมาทานพี่น้องถ้ากำลังที่มาเก็บพี่น้อง ก็โชคดีที่กินยังไม่ทันหลายนะครับ ป้านี่ก็บ้าคุณก็มาหาประจำนะผม มา ตอนใดนี่ที่บ่เสียเที่ยวนะผม ถึงแม้ว่าจะได้บ่หลายก็ได้เกือบทุกครั้งนะครับถ้าถึงเวลามันออกนะผม บ่าวคุณก็ติดตัดไปบ่หลายนะผมตัดแค่ สิ่งที่สกปรกมันออกนะครับ เพราะว่าอยู่นี่ <laughs> ราคามันแพงกับพี่น้องบ่คือประเทศอื่นนะครับผม เดี๋ยวก็ติกลับไปแม่บ้านเพิ่นทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วเขาย่างต่อได้ครับ นี่ครับพี่น้อง อีกหนึ่งดอกนะครับ ผมก็ ดอกหนึ่ง โอ้พอแต่ดอกน้อยๆครับแม่นี่ โอ้กิ่งกิ่งกิ่ง เล็กๆเอานะครับวันนี้ ปัดดอกจังน้อยนะพี่น้อง โอ้สวยงามสวยงามนะครับ ถึงดอกน้อยก็ถือว่าโอเคนะพี่น้อง ถ้าเพิ่งกินเล็กน้อยนะครับ อ่ะมาเก็บกันเลยครับ ปัดปัดจังหน่อยโอ้ สวยงามครับสวยงาม ขาวเจี้ยนะครับเพราะเป็นกำลังโผล่จากหญ้ามอนนะพี่น้อง เมื่อนี้ก็คงจะได้แต่ดอกน้อยๆนะเพราะว่าดอกง่ายเขาก็เสียไปแล้วนะครับ แล้วก็ รอบนี้เป็นรอบที่สองนะครับที่เห็ดมันออกนะครับผม เพราะว่าก็ยังออกบ่ได้หลายมือนะครับก็ยังบ่ทันมีโอกาสใหญ่นะครับผม ก็สิอีก สามสี่ มือนะครับ ถ้าผู้ใดบ่ไปเห็นก็คงสิได้ดอกใหญ่นะครับผม มื้อนี้บ่าวขุนก็เอาดอกน้อยๆไปซะก่อนนะครับ อ่ะขูดขาประมาณซ้ำนี้นะครับ บางคนก็จะว่าคือบ่เฮ็ดสะอาดคือประเทศอื่นนะครับ บ่าวขุนก็อยากจะบอกว่าอยู่นี่ กะจิทำความสะอาดประมาณนี้นะฮอดบ้านกะจิไปขัดไปถูอีกไหมนะครับเพราะว่าเฮาที่บ่ได้ตัดออกหมดนะครับผมเพราะว่า อยู่นี่ราคามันแพงนะพี่น้อง โอเคครับ อีกหนึ่งดอกครับพี่น้องใกล้ๆกันนะครับโอ้สงสัยว่ามีคนมา หาเลยครับตรงสูงๆตรงนี้นะครับผม เพิ่นก็กำลังสิออกนะครับเนี่ย กำลังสิโผล่ ดอกพอดีนะครับ โอ้โห เดี๋ยวพามาชมขี่เก่าบ่าวขุนนะครับผม บ่าวขุนมาปีใดบ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังนะพี่น้อง นี่ครับ ผู้อยู่อยู่นะผม ถึงแม้ว่ามันสิดอกบ่ใหญ่นะเพราะว่ามันก็เพิ่งเริ่มขึ้นนะพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดให้บ่าวขุนผิดหวังนะครับโอ้ปุกๆอยู่นะพี่น้อง มีดอกเดียวนะโอ้ เก่งนะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปเมืองอีกบอนหนึ่งนะผมใกล้ๆกันนะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวขุนก็เห็นไว้แล้วนะครับ ตรงนี้บ่เคยเฮ็ดให้บ่าวขุนต้องผิดหวังนะพี่น้อง แต่ก่อนปกติมากับสิได้ดอกใหญ่นะครับ แต่มื้อนี้ มาเร็วนะพี่น้องดอกเห็ดเป็นก็ยังสิบ่ใหญ่ปานใดนะครับ อันนี้ก็ผู้ยูคือกันนะครับผม นี่ครับ สองดอกนะครับที่ตรงนี้ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ดอกพอๆกันนะพี่น้องก็คิดว่าออกพร้อมกันนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับพี่น้อง นี่ครับผม ปุดชีนี่นะครับ อ่ะบ่าวขุนขูดคาแล้วก็ฮอบรุ่นกันต่อนะครับผม หลังจากที่บ่าวขุนกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็เป็นเห็ดป่าที่สองนะพี่น้องที่บ่าวขุนได้นะครับก็ประมาณบ่ถึงกิโลนะเพราะว่าอยู่นี่เขาจะให้เก็บ หลายสุดคือหนึ่งกิโลนะพี่น้องอันนี้ก็เก้าขีดกว่าๆนะผมซึ่งมื้อนี้บ่าวขุนก็มาบ่เต็มร้อยนะเพราะว่า ศุกร์เสาร์บ่าวขุนก็ไปทะเลนะครับแล้วก็วันเอ่อวันอาทิตย์บ่าวขุนก็ไปวัดนะครับผมซึ่ง ใช้สายตาในการขับรถนะครับผมมาเมื่อนี้ก็สายตาบอกเลยว่าบ่บ่เต็มร้อยนะพี่น้องแต่ก็ถือว่าบ่ผิดหวังนะผมเดี๋ยวบ่าวขุนจะพาพี่น้องไปป้ายที่สามนะผมเดี๋ยวตามบ่าวขุนไปเลยครับ